สวัสดีครับช่างหาเรื่องทำนะครับ วันนี้นะครับ จะพามาขัดไฟหน้ารถนะครับไฟหน้ารถใช้ไปนานๆนะครับมันก็จะเหลือง เหลืองเป็นคราบอย่างนี้นะครับ เป็นคราบ ส่วน ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ยังใหม่อยู่นะครับเพราะว่าเราได้ทำการเปลี่ยนไปนะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะก็รถคันนี้ก็ จะเข้า20 ปีแล้วครับ ก็ฝั่งนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนก็ทำการขัดมาเรื่อยครับทำตามคลิปหลายๆคลิปนะครับ ก็จะมีในส่วนของเบกกิ้งโซดาบ้างนะครับผสมกับน้ำมะนาวบ้างนะครับ ก็ลองดูก็ไม่ได้ผลนะก็จะเห็น ใสมานิดนึงแล้วก็มัวเหมือนเดิมครับ อีกสูตรนึงก็คือยาสีฟันนะ ก็บอกว่ายาสีฟันขัดใสปิ๊งเราก็มาขัด ก็ยังไม่ดีไปกว่าเดิมนะ ก็ได้แค่นี้ ส่วนอีกสูตรหนึ่งก็คือใช้ มาจิคลีนนะครับ ใช้มาจิคลีน พ่นใส่แล้วก็ขัดนะครับเขาก็ว่ามันใสนะแต่สูตรนี้เรายังไม่ได้ลองนะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็คือเดี๋ยวสูตรสุดท้ายที่เราจะทำการขัดนะครับ ขัดโดยใช้ กระดาษทรายน้ำนะครับเบอร์ 1,000 นะครับ เบอร์ 1,500 แล้วก็เบอร์ 2,000 นะครับขัด แล้วก็ใช้แลกเกอร์เคลือบนะครับแลกเกอร์เคลือบ อันนี้ชัวร์แน่นอนครับน่าจะใช้ได้นะครับแต่ก็ยังไม่ได้ลองทำนะ แต่วันนี้นะครับเรายังไม่ได้ทำในส่วนที่เราได้กล่าวมานะ วันนี้เราจะมาทำในส่วนนี้นะครับเนี่ย กีวีครับ กีวีนะครับสำหรับขัดรองเท้านะครับขัดหนังนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ผลหรือเปล่าครับ ถ้าสูตรนี้ยังไม่รอดนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำสูตรอื่นต่อนะครับ จนกว่าจะใสเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองขัดกันครับ ครับหลังจากที่เราขัดแล้วนะครับ ก็ได้ เท่าที่เห็นนะครับ สภาพที่เห็นก็คือมันจะใส ใสนะครับ ใสขึ้นนะครับ แต่ถ้าถามว่ามันจะ เหมือนของใหม่เลยไหมมันก็จะไม่เหมือนนะ แต่ว่ามันใสขึ้นนะใสขึ้น ก็ความเหลืองก็ยังเงาอยู่นิดๆนะ ก็ไม่หมดนะครับ ก็ไม่หมดสำหรับสูตรนี้นะครับ แต่ก็ใสขึ้นครับ ใสกว่าเดิมเยอะนะ ลองเปรียบเทียบฝั่งที่ปกตินะ ครับนี้ใสกิ๊กแล้วครับ อันนี้ก็ปกตินะ อันนี้ก็ขัดไปแล้วครับ อันนี้ได้แค่นี้นะครับ ทำมาหลายสูตรแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันนะครับ แล้วก็ กดมะนาวก็ทำมาแล้วนะครับ แล้วก็บางสูตรบางคลิปเขาก็บอกว่าใช้ น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ อย่างพวกเป็ดพวกอะไรพวกนี้ก็เอามาใช้นะใช้เหมือนกัน วิกซออะไรพวกนี้ก็เอามาใช้นะก็ได้ประมาณนี้ได้ประมาณนี้ step ต่อไปนะครับ ถ้ามันเหลืองนะครับ เหลืองเพิ่ม กว่านี้นะครับ หรือว่าเพิ่มมากกว่านี้ เท่ากับตอนที่เรา ก่อนขัดนะครับ เดี๋ยวเราจะมี step ต่อไปนะครับ ก็คือใช้กระดาษทรายขัดเลยครับ ก็โอเคนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจนะครับให้กับช่างหาเรื่องทำนะครับ ได้มีคลิปดีๆ ให้ได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ step ต่อไปก็กระดาษทรายขัดครับ เดี๋ยวรอให้มันหมองกว่านี้ก่อนนะ วันนี้ก็ได้แค่นี้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ